หลังจากที่เขาไปบุก ศูนย์บัญชาการทหารสูงสุด เขาก็ไปปิด ถนนอะไรนะปิดสะพานสองสะพาน นะ สะพานเชื่อมนะสะพานเชื่อมระหว่างสองทวีปยิกาโตะตุ แล้วก็ไปบุก ยึดสนามบินอาตาเติร์กเช่นเดียวกัน นะไปบุก สนามบินอาตาเติร์ก เออร์โดกานนี่จำเป็นที่จะต้องมีพลขับส่วนตัว แล้วก็ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนี่มาที่สนามบินอาตาเติร์ก โดยไม่ใช้ อะไรนะเขาเรียกว่าแสงไฟเลยไม่มี gelap. Apa dia helikopter mari tu mari dalam keadaan gelap, mari turun di padang kapal terbang tu. ไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นเพราะว่ามีการจรวดอะไรขีปนาวุธอาจจะยิงอะไรต่างๆบอทวงอยากกินดะกะตะตอนนั้นเนี่ยรัฐประชาชนเนี่ยบุกเข้ามาในสนามบินอาตาเติร์กแล้วเนี่ย แล้วก็ประชาชนก็เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับเออร์โดกันเออร์โดกันก็ลงมานะพอลงมาสักครู่ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าสถานีโทรทัศน์อะไรต่างๆนี่ก็โดนปิดโดนอะไรกันหมดแล้วนี่ เออร์โดกันใช้นี่แหละ นะ ใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่โทรทัศน์ดาวเทียมช่องหนึ่ง พูด ให้สมางัดให้กับประชาชนบอกว่าถึงเวลาแล้ว พวกท่านทั้งหลายจงออกจาก บ้าน นะครับ ภายในระยะเวลา1 ชั่วโมงเนี่ยชาวอิสตันบูลอังการานี่สามารถที่จะรวบรวมนี่มีกระแสหนึ่งบอกว่าประมาณ2 ล้านคน2 juta sampai 3 juta ke tu be habis mari cari apa dia askar ตามจุดอะไรต่างๆเนี่ยนี่คือชาวบ้านประชาชน อันนี้คือความแตกต่าง <coughs> ระหว่าง การปฏิวัติครั้งก่อนๆกับการปฏิวัติครั้งนี้การปฏิวัติครั้งก่อนๆนี่ประชาชนแทบไม่รู้เรื่อง แต่การปฏิวัติครั้งนี้นี่ประชาชนเสียงคลื่นของมหาประชาชนจริงๆที่จะมา Apa dia panggil mari mai duk nete. Nah, gi kata gebarnya, gi serai di airportnya, gi serai di ศูนย์บัญชาการ semua tu rakyat belaka. แล้วก็สัญญาณนี้นะ โอเดเกินพูดมา5 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วแล้วก็มาถี่ช่วงเดือน2 เดือนนี่พูดถี่มาก พูดบอกว่าถ้าหากว่าพวกเขายก คาราวานรถถังมา ถ้าพวกเขา พาเครื่องบินขีปนาวุธมา เราจะอาศัยกำแพงของอิหม่านมาต่อสู้ Dia buat tubik itu dah. Lama dah ni, 4-5 bulan dah dia buat tubik. Sekiranya mereka buat ini dengan kereta kebal, kami juga sanggup mempertahankan bumi ini dengan iman dan akidah kami. Hak ni Erdogan พยายามที่จะสอน tarbiyah อะไรนะ tarbiyah ประชาชนของเขานี่สุดยอดมาก ผมไปที่ตุรกีนี่ในช่วง5 ปีหลังนี่ผมไป3 ครั้งเนี่ยแล้วก็แต่ละครั้งนี่ก็ไปเจอบรรยากาศที่เออร์โดกานนี่เกณฑ์ฝูงชนมา แล้วก็มาพูดมาปราศัยนะครับ ผมบอกว่าโอ้ไม่ธรรมดาคนเป็นแสนคนนี้ยังไง แสนแสนคนแล้วก็พูดถึงเรื่องกอซาบ้างปาเลสไตน์บ้างเรื่องของซีเรียอะไรต่างๆนี่เป็นแสน ratus-ratus ribu เลยมาอันนี้คือเป็นการตัรบียะห์โดยใช้อัลอาฮดาสโดยใช้ปรากฏการณ์นี่มาอะไรมาฝึกฝนมาตัรบียะห์ประชาชนนะ Lepas pada tu ก็สักประมาณ Pukul 3 pukul 4 ni boleh reda dah. ประกาศออกมายิลดรินบอกว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ช่วงหนึ่ง อันนั้นถึงเรียกว่ามีบางคนบอกว่าสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ภายในเวลา6 ชั่วโมงบางคนบอกว่า5 ชั่วโมงแต่ที่ผมไปบอกว่า15 ชั่วโมงนี้ก็คือเป็นการประกาศอย่างเบ็ดเสร็จถาวร เพราะว่าหลังจากนั้น6 โมง 7 โมงเวลา8 นาฬิกานี่มีการยิงนะยิงปะทะกัน ตอนนี้นี่ตัวเลขล่าสุดนี่ประชาชนเสียชีวิตประชาชนอย่างเดียวนะ240 คนประมาณ 240 orang rakyat mati. Tak masuk sedadu lagi. Nah, tak masuk sedadu lagi. Nah, ผมไม่ไล่นะฮะนาทีต่อนาทีแต่ว่าไปเสร็จสิ้นที่ pukul dekat pukul 1 tengah hari 12.57 ก็เป็นการประกาศว่ารัฐบาลสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างปกติ ทีนี้มันเห็นเป็นเรื่องง่ายๆช่วงแรกๆเนี่ยมันเห็นว่าเอ๊ะพอเรารู้ปั๊บหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็เอ้าสำเร็จแล้วรัฐบาลสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีแล้ว ก็เลยมีวาทกรรมใหม่ของคนที่วางแผนล้มเหลวเนี่ย ผลิตวาทกรรมบอกว่าอะไรนะ จัดฉาก Nipu ni Erdogan mari nak pesen jenis adalah supaya-supaya dengan sosok soco kat rumah kita gitu semua kali mai berdepong pong-pong rumah ha. Nah itu. Ha, terus dadu esok mari tengok, oh, naik suara dia semula. Rakyat kesia dia bubuh nak bubuh suara dia. Dia duk mikir lagu tu. เป็นเรื่องของการจัดฉาก แต่หลังจากนี้นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องจัดฉากผมพอได้ยินคำว่าจัดฉากนี่ผมไปค้นเลย ต้นตอมาจากไหน ปรากฏว่าต้นตอของคำว่าจัดฉาก kata lakong mai lakong mai nipu นี้ต้นตอมาจากข่าวอะไรครับ ข่าว DCC พวกเราเคยได้ยินไหม พวกเราเคยได้ยิน BBC ใช่ไหม CNN แต่ว่านี่ DCC D ยาฮูดี C ชีอะห์ CCC Berita ni tiga ni มาจากสามข่าวนี้ เพราะในคืนนั้นนะในคืนนั้นนี่ ที่อียิปต์ของซีซี่เนี่ย สำนักข่าวหนังสือพิมพ์ ยักษ์ใหญ่ของเขานี่ประมาณ 4-5 ฉบับนี่พาดหัวข่าวใหญ่โตบอกว่าโอเดเกินถูกไล่แล้ว ปฏิวัติสำเร็จแล้วอัลจัยชยูตีฮโอเดเกิน อัลอินกิลาบ อันนาญะ ฟีตุรเกียเตรียมฉลองแล้วเตรียมฉลองอันนี้มีนะมีภาพออกมาหนังสือพิมพ์อัลอาฮรอมอะไรต่างๆเยอะแยะนะเดี๋ยวถามพี่น้องอียิปต์ว่าเขายังไง นะเป็นการขาดร้ายซึ่งจรรยาบรรณของนักข่าวอย่างร้ายอย่างอายที่สุด นะ ตุซอ แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บนี่สถานการณ์กลับตาลปัตร Tukar beralih ke lain dah. Allah askar Allah เขาก็เลยแก้เกมบอกว่าถ้าอย่างนั้น ปอเดียโอเดเกินจัดฉากตัวเองสร้างละครตัวเอง แล้วก็พอไปดูของ สำนักข่าวหนังสือพิมพ์ของอิสราเอลของยิวก็เช่นเดียวกัน เหมือนกันเลยเนี่ยเขาแปลออกมาเป็นภาษาอาหรับเขาบอกว่าของยิวก็พยายามที่จะไปบอกว่าโอเดเกินนี่จัดฉาก แล้วก็สุดท้ายมาจากชี นะสำนักข่าวนี้นี่พูดความจริงไม่เป็นนะ สำนักข่าวนี้สามอย่าง นะพูดได้ทุกเรื่องยกเว้นความจริงผมเคยบอกแล้วนะพูดได้ทุกเรื่องที่ก็ใกล้กว่านี้ แล้วทีนี้พอมาวันนี้หรือว่าเมื่อวานอะไรต่างๆนะพอทุกคนเห็นว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่จัดฉากแล้วจัดฉากได้ยังไงเนี่ยโอเดเกินมาเขาเรียกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั่นไงครับพัฒแบน แล้วก็สุดท้ายก็มีการจับกุมวันนี้เมื่อวานโอ้โหจับกุม ทหารอย่างเดียวนี่จับกุมเกือบ 3,000 นาย ตำรวจนี่เป็นพัน เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่พันหมื่นกว่าแล้วตอนนี้10,000 lebih dah orang kena tangkap เฉพาะเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการนี่ถูกพักราชการตอนนี้ 15,000 คน เจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการ ไม่ธรรมดา กระทรวงยุติธรรมอัยการศาลฎีกาอะไรต่างๆนี่ประมาณ 2,500 แล้วมาวันนี้นี่บรรดาอิหม่ามอะไรอีกอิหม่ามนี่เป็น500คนประมาณอิหม่ามนะ อิหม่ามก็เข้าร่วมด้วย นะไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว แล้วก็ตุรกีก็เมื่อวานซืนนี่ประกาศออกมาว่า เฮลิคอปเตอร์ที่บินว่อนมาถล่มศูนย์บัญชาการที่มาถล่มโรงแรมของโอเดกอนพักอยู่เนี่ย มาจากฐานทัพอเมริกา Mari daripada nung turuh tentera hak nu hak demon nu hak mengarut ni. Nah hak duk ayat kata ประชาธิปไตยประชาธิปไตย demo tu hak sungguh buat. ตอนนี้เริ่มออกมาแล้วเริ่ม นะแล้วก็ทั้งอะไรต่างๆก็เริ่มมาดังนั้นไม่ใช่เป็นการจัดฉากแน่นอน นะครับไม่ใช่เป็นการจัดฉากแน่นอนและก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของ เล่นๆอะไรต่างๆแต่เขา นะครับพร้อม นะครับที่จะมีการปฏิวัติรัฐประหารจริงๆแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้นี่ นายพลอะไรนะพลอากาศเนี่ยคนนี้เป็นหัวหน้าปฏิวัติตอนนี้ก็ถูกจับแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็วันนี้ ถ้าหากแต่ว่าผมยังไม่ได้รับข่าวนะฮะว่า จะมีการประชุมทางรัฐสภาและก็จะกำหนด อะไรนะ การตัดสิน apa dia มาตรการลงโทษของ ผู้มีส่วนร่วมในการปฏิวัตินะซึ่งก็ต้องติดตามต่อไปว่าapa dia เหตุการณ์จะเกิดขึ้นยังไง Tapi hak saya nak pada hari ini maknanya ผมขอนะว่าถ้าหากว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระดับโลกและก็ได้รับความสนใจในระดับโลกมุสลิมอะไรนี่ เราขอให้ชั่งตัวเราให้ดีว่าเราอยู่ฝั่งไหนข้างไหน เราจะดีใจพร้อมกับมุสลิมประชาชาติมุสลิมหรือไม่ อะไรที่เป็นการสร้างความดีใจเสียใจทุกข์ใจเราจะเชียร์ยังไงเราจะเชียร์ยังไงอันนี้คือจุดยืนเหมือนกันนะ ถ้าหากว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ผมว่าเถื่อนเกินไป ใช่ไหมไม่ต้องไปสนใจได้ยังไงแปลว่าเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับประชาชาติมุสลิมทั้งหมดอุลามะทั่วโลก แสดงความยินดีกับโอเดเกิน มุสลิมทั่วโลกชื่นชมขอดุอา นะฮะติดตามอย่างเป็นห่วงเป็นใยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตุรกี แม้กระทั่งรัฐบาลอิสลามทั่วโลกประเทศมุสลิมแม้กระทั่งประเทศซาอุดีอาระเบียมาเลกซัลมานคอดิมุลฮารอมัยนิชชะรีฟัยน์ส่งสารและก็ติดต่อทางโทรศัพท์ด้วยตนเองขอแสดงความยินดีกับโอเดเกิน และก็ประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะของการปฏิวัติ ซาอุดีดะนี่กาตาร์เอง ไอ้ประเทศที่ เสียใจ ประเทศที่เครียดแค้น negeri-negeri แค้นก็มี 2-3 ประเทศเมื่อกี้ เทลอาวีฟ แล้วก็ตอนนี้ก็มีที่เตหะราน แล้วก็ที่อียิปต์ Kita nak jadi hak dia tu kan? Nak jadi hak tiga tu จะเป็นประเทศของ DCC อ่ะ นะเป็นประเทศอย่างนั้นอ่ะก็ละกุมันโดยที่เราเอาวาทกรรมของคำว่าประชาธิปไตยมีบางคนบอกว่า ไม่ต้องไปสนใจ เพราะ รัฐประหาร เขาก็ต่อสู้เพื่อที่จะสร้างเผด็จการ ในขณะที่โอเดเกินก็ปกป้องเพื่อที่จะปกป้องประชาธิปไตยของเขาดังนั้นทั้งสองอย่างนี่ทั้งประชาธิปไตยแล้วก็เป็น เผด็จการนี่ไม่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับอิสลามเลย ดังนั้นเราในฐานะมุสลิมไม่ต้องไปสนใจ โอ้เนี่ยแหละผมอยากจะใช้คำว่า รู้กว้างและก็โง่ลึก เนี่ยปัญหา คนที่รู้กว้างและก็โง่ลึกเนี่ยอันตรายมาก นะปัญหา Dia tak tahu kata gapo dia ประชาธิปไตยใช่เราก็รู้ว่าเรื่องของประชาธิปไตยนี่เป็นเรื่องของอะไรนะอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นะ bukan Islam lah tu, bukan dia Islam kena dah situ. Tapi กับสถานการณ์ที่ถูกบีบในขณะปัจจุบัน ความข้อจำกัดของรัฐบาลก็เหมือนกับข้อจำกัดของคนเหมือนกัน Keterhadan satu negeri ni serupa dengan kita ni peribadi juga. ข้อจำกัดของปัจเจกระดับปัจเจกเหมือนกันเราทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีความสามารถ ถามว่าเราจะเข้าสวรรค์ไหมที่ผู้คนหลายคนเนี่ย ไม่ไปทำฮัจญ์เข้านรกไหม คนที่ไม่เคยจ่ายซะกาตอะไรจ่ายซะกาตวัวควายนี่เข้านรกไหมในกิตาบอยู่กิตาบมี tak ada biasa bayar zakat nego tak ada biasa bayar zakat mah apa semua masuk neraka kan? อันนี้คือปัญหา พวกกลุ่มอย่างนี้นี่คือจะมีปัญหาเรื่องของการมองปัญหาอย่างกว้างอะไรทั้งหมดฟิกฮุลอิสติตาอะ ในขณะที่รัฐบาลตุรกีนี่คือเขา เอาจะเอาแค่อิสลามเอายี่ห้อ เอาชะรีอะห์ โอเดเกนบอกว่าไม่เคยพูดเรื่องชะรีอะห์เลยเอาแล้วถามว่า13 ปีที่โอเดเกนบริหารประเทศ และก็ความดีงามอะไรของตุรกีจนกระทั่งปัจจุบันสามารถที่จะฟื้นฟูพัฒนาประเทศจากประเทศที่ต่ำสุด สามารถที่จะจ่ายหนี้ IMF ไม่รู้กี่ร้อยล้านอะดอลลาร์พันล้านดอลลาร์ นะครับสามารถที่จะกระเตื้องพัฒนาสังคมในระดับต่างๆนะมหาวิทยาลัยเปิดมหาวิทยาลัยใน10 ปีนี่100 แห่งนะเพิ่มขึ้นจาก79 แห่งเพิ่มขึ้นมาเป็น190 กว่า คิดดูดิในเวลา10 ปี Pah bukan Islam ke ni? ไม่ใช่อิสลามเหรอ การสร้างระบบ good governance ธรรมาภิบาล ไม่ใช่อิสลามเหรอ การให้ความช่วยเหลือให้กับกาซาให้กับซีเรียนี่ไม่ใช่อิสลามเหรอไม่ใช่ชะรีอะห์เหรอ หรือว่าคุณแค่มองว่าชะรีอะห์นี่แค่ตัดมือ แค่ขว้างเก้า ขว้างอปอเดียหินแค่นั้นเองเหรอชะรีอะห์ อันนี้คือปัญหา ดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะ บอกให้กับพวกเราทุกคนรวมทั้งผมเองอะไรต่างๆเนี่ย ในการที่เราจะมองปัญหา อย่างกว้างๆอะไรต่างๆเนี่ยฟิกฮุดดะวะห์ของเราก็มีฟิกฮุลอิสติดรอดของเราก็มี ในขณะที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยู่ในอำนาจสูงสุดอะไรต่างๆนบีก็ใช้ฟิกฮุลอิสติดรอดอย่างค่อยเป็นค่อยไปเช่นเดียวกันนบีเข้าในมักกะห์ ในฐานะที่ว่าเป็นผู้ที่ชัยชนะในฟัตฮุมักกะห์แล้วนบียังบอกกับไอชะห์ว่าโอ้ไอชะห์ ถ้าหากว่าฉันนี่ไม่กลัวชุมชนของท่านนี่ไม่เข้าใจอิสลามถ้าหากว่าฉันไม่กลัวว่าชุมชนของท่านนี่ยังทิ้งญาฮิลียะห์ ไม่นานนักเนี่ยยังมีอะไรนะติดเยื่อใยกับความเป็นญาฮิลียะห์นี่ ฉันจะ พังกะบะห์นะแล้วก็จะสร้างใหม่นบีพูดถึงขนาดนี้ แต่ในเมื่อเกรงใจผู้คนเดี๋ยวผู้คนไม่เข้าใจอะ เรื่องของกะบะห์เพราะว่ากะบะห์นี่มันมีประวัติอะไรของเขาซึ่ง กะบะห์นี่สมัยญาฮิลียะห์สุดๆนี่ มันใหญ่กว่านี้ แต่พอสร้างไว้ถึงอาคารที่เราอยู่นี่ปรากฏว่า งบประมาณหมด พองบประมาณหมดนี่ก็ไม่ได้ทำอันนี้เป็นเรื่องราวของกะบะห์นะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่าฟิกฮุตตะดัรรุชฟิลอิสลามนี่มีเยอะแต่เราไปเอาเสี้ยวหนึ่ง kita ambil serpih daripada pemikiran kita ในเรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็เราไปบอกว่าเขานี่ยืนหยัดประชาธิปไตยแล้วก็เป็นกาเฟรเป็นมุนาฟิกอะไรเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม นะ kita nak apa kita nak isi tu Nama kedai boleh tak belaka, amanah barakah boleh tak belaka. Tapi tuai amanah ke tak? Tuai barakah ke tak? Baik tak nama muka lain, kalau bukan siapa kau, bukan siapa nama syirik lah, letak nama mamak dolah pun. Sekiranya kedai tu berprinsip kepada amal Islam, Islam lah tu dia tu.
Nah, kita ni duk nak nama daulah Islamiyah, kita ni nak syariah Islamiyah. Tak seh. Nah, padahal ni ประชาธิปไตยนี่ปัญหา Zakir Naik ลองคิดดูนะ Zakir Naik ตอนนี้นี่เป็นยังไง เขาเปิดทีวี Peace Islam บุคลิกของตัวเองก็ใส่สูทใส่เนคไทอะไรตลอดเลย แต่ตอนนี้นี่เขาถูกหมายหัวไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ต้องอยู่ที่ประเทศซาอุดีอะไรกันแล้ว Zakir Naik นะทั้งอินเดียทั้งอะไรต้องการว่าเป็น terrorist terrorist ได้ยังไง นะ jadi teroris pula Zakir Naik แค่นี้ Orang panggil rusuhan แผนการของอัลอิสลามของ musuh-musuh Islam ni sangat ketat. Sebab tu kalau kita pakai Islam, kita nak tatbik syariah Islam, ni tak boleh. อียิปต์เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับ ที่เราจะมองว่าตุรกีนี่มาถูกทาง พวกเขาไม่ยอมให้ประเทศมุสลิม ประชากรมุสลิมตอนนี้นี่เกือบ 2,000 ล้านคนนี่ไม่มีแม้กระทั่งโรงงานอุตสาหกรรมสร้างรถแม้แต่ประเทศเดียว Tak ada. Buat sabung ada ke tak tahu. Negeri Islam buat sabung ada ke tak? Buat pinggan ada ke tak? เขาไม่ยอม แต่ถ้าว่าเป็นจีนเป็นเกาหลี เชิญตามสบายเป็นญี่ปุ่นเชิญคุณทำ เจริญรุ่งเรืองอะไรได้แต่ถ้าว่าเป็นประเทศมุสลิมประเทศอิสลาม เขาจะมาถล่มทันทีอันนี้คือวาระอะไรของเขา แต่ตุรกีมาระยะหลังนี่เริ่มปรากฏออกมาโอโดกันก็ประกาศออกมาแล้วเรา10 ปีข้างหน้าเราจะเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมความมั่นคง เรา จะต้องการอะไรนะ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นี่ต่อไปเนี่ยเราจะสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากภายนอกให้เป็น 0% 0% เนี่ยคิดดูเลย แล้วก็กลัวแค่ไหนทางโน้นกตาแล้วหรือ แล้วก็ตอนนี้นี่นักวิทยาศาสตร์นักเคมีอะไรต่างๆของตุรกีไม่รู้กี่พันกี่หมื่นได้รับอะไรนะเงินอุดหนุนจากรัฐบาลปรากฏว่าในระยะเวลา4 ปี 5 ปีหลังนี่งบประมาณที่มากที่สุดในประเทศตุรกีนี่กระทรวงที่ได้รับงบประมาณที่สุด กระทรวงอะไร ศึกษาธิการ ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เหมือนกับประเทศ สารขันอะไรวะนะ ใช่ไหมครับ อันนี้ dia nampak dia nampak lagu tu. อียิปต์เขาประกาศว่า มุรซีเคยประกาศว่า เราจะต้องการอาหารเราจะสร้างอาหาร เราจะสร้างอาวุธและก็เราจะสร้างยาเวชภัณฑ์3อย่างนี้นี่เราจะสร้างเองเราจะผลิตเองในอียิปต์อยู่ 4-5 เดือนโดน โอเดกันผมก็คิดว่าโอเดกันนี่กล้าไปหรือเปล่า นะเพราะว่าเดือนสองเดือนเข้มแข็งมากเขา apa dia ก้าวร้าวมากไม่ถึงก้าวร้าวแข็งดุดันดุดันนะใช้คำว่าดุดันมาก แล้วก็ตอนนี้นี่อุตสาหกรรมในเรื่องของความมั่นคงของประเทศนี่ของเขานี่ทั้งปืนทั้ง อะไรนี่ขีปนาวุธทั้งรถถังอะไรนี่ตุรกีสร้างเองแล้ว และก็พยายามที่จะต่อรองกับกาตาร์ให้มาซื้อแล้วกาตาร์จะซื้ออะไรไม่รู้เท่าไหร่ยังไงพยายามที่จะผลิตภัณฑ์ของตัวเองนี่ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้หมายถึงอะไรอ่ะ นะตุรกีความเป็นตุรกีที่เคยเป็น อะไรนะอำนาจอะไรของเขาที่เคยเป็นมหาอำนาจอะไรของเขาในอดีตอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะ บอกกับพวกเราดังนั้นอินชาอัลลอฮ์นะครับพวกเรามาถึงระดับนี้นี่ก็ต้องคิดว่า เราจะต้องติดตามนะติดตามต่อไปว่าเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับของเหตุการณ์ตุรกีนี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ ที่เขาบอกว่า มีบทความหนึ่งนะฮะ ผมอ่านไปแล้วแล้วก็สรุปไปแล้วนะฮะเขาบอกว่าจากปฏิวัติที่หยุดเสียงอาซาน สู่อาซานที่หยุดเสียงปฏิวัติ โอ้นี้ เป็นบทความที่ดีมากๆ Daripada apa dia kudeta yang melenyapkan suara azan kepada suara azan yang melenyapkan suara kudeta. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่15นี่อะไรล่ะที่สามารถที่จะลบสามารถที่จะกลบเสียงประวัติ เสียงปฏิวัติเสียงอาซานครับ ประชาชน ดุอาของพวกเราทุกคน Boleh. Daripada ปฏิวัติ1924ของกามัลอาตาเติร์กนี่ นะ ทำให้เสียงอาซานนี่หมดไปจากแผ่นดินตุรกี แต่อยู่ๆแล้วนี่แทนที่ว่า อะไรนะ บากอนี่บากออาซานนี่ฮัจจุลโบdatang-datang mari timur semula. อันนี้เป็นสิ่งที่แปลก90 ปีนี้ที่เขาพยายามที่จะปราบปรามอย่างถอนรากถอนโคนอย่างที่ว่า Dia nak mati habis kalau benih apa benih dokong. Bakar lagi, gali lagi, tanah benih lain dah. Datang-datangnya naik dokong semula. นั่นขึ้นรองกองใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลก นี่แหละที่จะไปบอกว่าอัลอิสลาม lalah mana pun tak mati. Ini kita kena yakin di sini. Nah, yakin cuma duduk nak siapa untuk nak jadi sebab untuk nak orang panggil nak jaga agama Allah SWT. Agama Allah tidak mati kerana agama hak Allah yang tidak mati.
Allah tak mati. Denyut ada, nafas ada, ชีพจรยังคงอยู่กับอัลอิสลามถึงแม้ว่าจะเพลี่ยงพลั้งไปบ้างเป็นคนที่อ่อนแออัมพาตไปบ้าง tapi kalau kata denyut lagi. Denyut. Nah kata lama-lama kau denyut. Jadi insya-Allah นะครับ apa dia orang panggil apa yang berlaku di Turki ni boleh mencetuskan, boleh menggerakkan perasaan puak-puak kita, nah supaya boleh bangkit, terutamanya remaja, terutama orang mi palang sungguh. Kita tahulah malam tu malam yang paling orang panggil kritikal sekali bagi orang Turki, terutamanya orang Ankara dan orang Istanbul. Lagu mana dia hidup dalam masa 4-5 jam dia tak tidur, dia takbir. Nah, tiap-tiap orang pergi masjid takbir, takbirnya dengan azan ke apa semuanya pakat mari. Nah, hak ni tu dia panggil suatu apa dia gambaran yang tidak pernah berlaku di Turki dalam masa dekat dengan beratus tahun lagi. Dan siapa ke kejadian ini insya-Allah memudahkan lagi kerja-kerja Erdogan, kerana orang yang duduk sebalik tu pakat nampak lah. Puak-puak munafik, puak anu pakat nampak habis insya-Allah. Learning tu seperti mana yang kita tahu, puluh-puluh ribu ditangkap dan tekanan pihak Turki kepada apa di Amerika, kepada Jerman, nah, kepada negara-negara bersatu yang dia duduk dakwa kata ประชาธิปไตย itu hak sungguhnya orang panggil latar belakang dia nya sungguhnya jadi gapo. Itu saja saya rasa. Siapa ada ใครมีคำถามอะไรไหมมีคำถามเชิญ
เนี่ยนะที่เคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยเราการเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก และสมัยที่สามเนี่ยอับดุลเลาะห์กุลได้เป็นประธานดีคนนี้คนเดียวกันกับอับดุลเลาะห์กูเลนไหม
ไม่
หนึ่งสองแล้วถ้าไม่เป็นคนเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวนี้อับดุลเลาะห์กุลอยู่ไหนหายจากเวทีการเมืองของ
อับดุลลาห์กูล ก็ยังเป็นสหายสนิทกับเออร์โดกัน duduk sekali ไม่ได้เป็นอะไร Serupa dengan bekas Perdana Menteri dululah, Daud Oglu. Nah, Daud Oglu, Ahmad Daud Oglu ni pun dia letak jawatan kerana Ahmad Daud Oglu mungkin dia adalah clash sikit dengan Erdogan. Ahmad Daud Oglu dia nak siasah-siasah lembut sikit. Dia panggil zero mushkilah. Zero mushkilah maknanya ไม่สร้างศัตรูให้กับใครทั้งสิ้น Dalam masa dia jadi กระทรวงต่างประเทศtu dia buat siasah lagu tu. Tak seperang dengan siapa, tak sebalah dengan siapa. Mari Iran mari, Israel mari, negeri-negeri luar apa semua mari belaka. Tapi bawa kedia-kedia ni Erdogan balik gi duk nok sere, nok sere, nok sere. Israel tok se jugo nok gi, dio baikan sikit Erdogan. Jadi situ tu buleh jadi siasah duo ni tu jadi tok samo, jadi menyebabkan, apo dio, Davutoglu letok jawate. Tapi hubunge rapak Davutoglu, hok ni ore panggil kito keno tahu. Walaupun dio letok jawate, tapi Davutoglu dio bersumpah, lalah mano aku sapa ke mati pun aku tetap setia dengan pemimpin aku Erdogan. Dan sehari duo baru ni pun dio naik pentas. Naik pentas dan duduk beri semangat kepada rakyat-rakyat dia, dan dia telah menentukan kata ore yang duduk lek belake, apo dio, kudeta ini ialah Gulen. Dio royak sendiri, apo dio, Davutoglu ni dah. Itu saja. Ado ประเด็น mano lagi? Ado dah? Tak ado, kito cukup sekadar ni, insya-Allah. Dan kito ikuti dan, apo dio, dio panggil dale Facebook apo tu, sayo duduk tulih lagu tu yo. Nah, tulih-tulih adolah maklumat-maklumat terkini, banyak-banyak yang kito buleh tu. Kito, apo dio, buleh sebar kepado puak-puak kito semuo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.